จดหมายเหตุกรุงศรี ชามไก่ลำปางที่นิยมเรียกว่าชามตราไก่นั้นสำหรับคนแต้จิ๋วจะเรียกว่าโกยอัวครับ เป็นของดีเมืองลำปางที่ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์แล้ว ตามประวัติเล่ากันว่ามีคนจีนพ้นทะเล ซึ่งมาตั้งรกรากในลำปาง แล้วพบว่าดินขาวที่อำเภอแจ้ห่มทำเซรามิกได้ดี จึงเริ่มผลิตชามกระเบื้อง วาดลายไก่สีแดง แบบมณฑลกวางตุ้ง เมื่อราวปี 2500 และกลายเป็นแหล่งผลิตสำคัญของประเทศมาถึงปัจจุบัน เริ่มแรกชามไก่ลำปาง นิยมใช้เป็นชามข้าวต้มครับ แต่ที่เราคุ้นตากันดีก็คือใช้เป็นชามก๋วยเตี๋ยวเรือครับ ปัจจุบันการวาดลายไก่ได้เพิ่มรูปแบบและสีสันให้สดใสขึ้น มองดูน่าใช้ยิ่งกว่าเดิม พาชมประตูเมืองโบราณของลำปางในตอนหน้าครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย